ศีลไม่ดีจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย ชายคนหนึ่งชื่อหนุ่ม ครอบครัวของเขามีเชื้อสายเจ้าเมืองระนอง พ่อแม่เป็นคนมีฐานะในจังหวัด หนุ่มจบการศึกษาปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์ หลังจบการศึกษา หนุ่มได้ทำงานหาประสบการณ์ที่กรุงเทพระยะหนึ่ง ต่อมาได้ตัดสินใจกลับบ้านเกิดเพื่อสานต่อธุรกิจที่ครอบครัวกำลังทำ พ่อแม่หนุ่มคิดว่าลูกชายตัวเองจบการศึกษาและผ่านประสบการณ์ทำงานมาแล้ว ถึงเวลาที่จะมอบธุรกิจให้อยู่ในการบริหารและจัดการของหนุ่ม ต่อมาหนุ่มก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดการธุรกิจของครอบครัว ทำสัมปทานเหมืองหินกับรัฐ ด้วยสไตล์การบริหารงานของหนุ่ม ธุรกิจก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว บางปีบริษัทมีเงินทุนหมุนเวียนถึง 20 ล้านบาท การบริหารเงิน 20 ล้าน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับคนอายุราว 30 ต้นๆของหนุ่ม หนุ่มต้องเคยทำบุญมาก่อนถึงได้บริหารเงินจำนวนมากอย่างนั้น แม้หนุ่มจะมีความรู้และความสามารถในการบริหารงานก็จริง แต่เขาไม่สนใจเรื่องศีลธรรม ไม่เคยคิดว่าศีลที่รักษาดีแล้วจะช่วยธุรกิจมั่นคงและเป็นปึกแผ่น เขาคิดว่าศีล5ข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ปิดกั้นเสรีภาพและสิ่งที่เขาอยากทำ หนุ่มจึงใช้ชีวิตอย่างประมาท ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกิเลส ดื่มสุราเที่ยวผู้หญิง อบายมุข ไม่สนใจเรื่องครอบครัว ธุรกิจการงานและคำเตือนของพ่อแม่ เงินทุนหมุนเวียนที่ได้สำหรับคนหนุ่มอายุ 30 ดูมากก็จริง แต่ก็ถูกใช้ไปกับการเที่ยวเตร่ กิน ดื่ม ครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายกำไรก็ลด เงินต้นก็ถูกใช้จ่ายไปอย่างสุรุ่ยสุร่าย นิสัยเอาแต่เที่ยวเตร่ไม่คบค้าสมาคมกับผู้รู้และปราชญ์ ทำให้สติปัญญาของหนุ่มคับแคบลง จึงขาดการวางแผนรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในธุรกิจในอนาคต ต่อมาอายุสัมปทานเหมืองหินกับรัฐก็หมดลง บวกกับมีคู่แข่งรายใหญ่ซึ่งมีเงินก้อนโตกว่าเข้ามากว้านซื้อธุรกิจเหมืองหิน หนุ่มก็ไม่มีกำลังจะแข่งขันกับเขา ธุรกิจที่บรรพบุรุษหนุ่มทำมาตั้งแต่ก่อร่างสร้างตัวก็พังพินาศด้วยน้ำมือของหนุ่ม เพราะการใช้ชีวิตอย่างไม่มีศีลนั่นเอง หลังจากนั้นหนุ่มก็เห็นความผิดพลาดของการใช้ชีวิตอย่างไม่มีศีล จึงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ตัดขาดจากวงการ ทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิสวดมนต์ ชีวิตหนุ่มแม้จะไม่ร่ำรวยเหมือนเดิม แต่มีความสุขในครอบครัวมากกว่าเดิม พระพุทธองค์ตรัสไว้เป็นภาษาอินเดียโบราณว่า สีเลนะโภคสัมปทา แปลว่า ศีลทำให้เกิดความมั่งคั่ง หนุ่มไม่ได้ทำตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่แรก ธุรกิจของหนุ่มจึงพัง แต่เมื่อเริ่มหันมาใช้ชีวิตอย่างมีศีล ชีวิตก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมา บางคนคิดว่าศีลคือสิ่งปิดกั้นเสรีภาพ ห้ามมนุษย์ไม่ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่หากนำศีลอย่างต่ำ5ข้อมาวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลอย่างแยบคาย ศีลแต่ละข้อไม่ได้ห้ามเสรีภาพของมนุษย์ แต่ป้องกันไม่ให้มนุษย์แต่ละคนได้รับความเดือดร้อนต่างหาก เช่น ศีลข้อที่3 กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ การล่วงเกินเพศตรงข้ามที่มีเจ้าของ ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ไม่ไว้ใจกันและกัน ทะเลาะวิวาทกัน มีแต่เรื่องวุ่นวายในครอบครัว ชีวิตในบ้านไม่มีความสุข คนไม่มีความสุขในบ้านตัวเอง จะมีความสุขในการทำงานนอกบ้านได้อย่างไร ธุรกิจที่กำลังทำก็จะเสีย แต่หากรักษาข้อ3ได้เพียงข้อเดียว ก็ตัดเรื่องวุ่นวายใจได้ตั้งมากมาย ครอบครัวมีความสุข มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ธุรกิจก็ก้าวหน้ามั่นคง ยิ่งรักษาศีลได้ครบทั้ง5ข้อ ชีวิตยิ่งราบรื่นและมั่นคง ไม่ต้องมีความวิตกกังวลใดๆ เพราะตัวเองไม่ได้ทำผิดศีลธรรม ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ